สวัสดีครับ รถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทยครับคุณลูกค้า ท่านใดมองหารถขุดอยู่นะครับ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นส่วนลดและของแถมอีกมากมายนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาและจับจองภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ ได้รับส่วนลดมากกว่า 80,000 นะครับลูกค้ารวมกันเยอะเลยทีเดียวมีหลายคันมากๆนะครับ มาดูคันที่ 1 กันเลยครับ เป็นโคมัสุ PC 30 MR2 ตัวนี้รถนอกไม่เคยใช้งานในไทย ขนาด 3 ตันนะครับผม คันนี้ใบดันแท็กเหล็กสภาพสีเดิมๆครับคุณลูกค้าอาร์มยาวสลักแน่นดีตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ control ก็เป็นระบบน้ำมันซ้ายขวาคล่องตัวใช้งานดี คันนี้จัดไปครับราคาเบาๆนะครับ เพียง 279,000 บาท ซื้อตอนนี้ลดทันทีครับ 10,000 ครับ ลูกค้าจ่ายแค่ 269,000 บาทนะครับ ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยครับ จับจองเข้ามาได้นะครับ MR2 รถไถครับผมรับส่วนลดทันทีครับ ปกติขายอยู่ 280,000 ครับ ตอนนี้ลด 40,000 ครับ เหลือ 240,000 ครับ ภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ จองเข้ามาได้ครับ มีผาน 7 ให้เรียบร้อยครับ ใบดันมีให้นะครับ ฟอร์ด 6,600 นะครับ คุณลูกค้า ยางดีนะครับผมยางหลังใหญ่ ฟอร์ด 6,600 สนใจจับจองเข้ามาได้เลยครับผม คันนี้โคมัสุ PC 30 MR3 เครื่องไดเรกครับ สภาพสวยๆเลย เก็บสีสวยงามครับคันนี้ เครื่องแห้งๆนะครับ กิ๊บๆเลย ราคาก็จัดไปครับเบาๆ คันนี้ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผม MR3 รุ่นใหม่ล่าสุดออกใหม่อยู่ประมาณ1.1 ล้าน 1.2 ล้านนะครับคนนี้ขายลูกค้านะครับ ปกติขาย 369,000 นะครับ ลด 30,000 เหลือ 339,000 บาท ส่งฟรีทั่วไทยเลยครับผม แล้วก็ถัดมาเป็น Kobeco SK 60C คันนี้ก็ขนาด 66 ตันครับ ตู้เก๋งบูมตรง แท็กเหล็กใบมีดวงกี่ครับ เครื่อง 4 สูบ หัวฉีดระบบไดเรกปั๊มนิ้วครับผม ทำงานก็ว่องไวตามสไตล์โกเบโก้อยู่แล้ว ใช้งานดีนะครับ คันนี้ช่วงล่างนะครับ แท็กเหล็กทนทาน ฝากระโปรงสวยงามครับ ด้านซ้ายด้านขวา ทันสมัยโดดเด่นแน่นอน จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับคุณลูกค้าภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ คันนี้ 399,000 ลด 30,000 ครับ เหลือ 379,900 บาทนะครับ ส่งให้ฟรีทั่วไทยนะครับ เหลือ 369 นะครับผม ปกติ 399 เหลือ 369 ส่งฟรีทั่วไทยครับโกเบ SK 60C แล้วก็ตัวถัดมานะครับ มาดูแคทกันบ้างนะครับแคท 306D คันนี้ก็ขนาด 6 ตันเช่นเดียวกัน คุ้มมาก ๆ นะครับสำหรับแบรนด์ Cat 306 มีลาย piping นะครับ แท็กเหล็กใบดัน ช่วงล่างดีเยี่ยมนะครับผม เดินซ้ายขวาคล่องตัว บอดี้เป็นเหล็กทั้งคัน ทนทานแน่นอน สภาพโดยรวมเลยนะครับ พาชม สีเดิมๆครับ คันนี้ เครื่อง4สูบเช่นเดียวกันนะครับ มองหาอยู่คันนี้นะครับผมแคทมีมาคันเดียวนะครับคุณลูกค้า ปกติขาย 439,000 ครับ ลด 40,000 นะครับ ลูกค้าจ่าย 399,000 บาท ส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยครับคันนี้ จับจองเข้ามาได้ครับ 061-696-0160 ครับผม มาดูคัน PC 40 กันบ้างครับ MR1 รุ่น 9 ครับผม แท็กเหล็กใบดันนะครับผม ก็โปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าครับผม แท็กเหล็กใบดันนะครับ control น้ำมันรถนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทยฮะสนใจมองหาอยู่เข้ามาดูได้นะครับคันนี้ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะคันนี้ขายปกตินะครับ 279,000 บาทครับ ลดให้ลูกค้าเลยนะครับผม 20,000 นะครับ จ่ายเพียง 259,000 บาท ส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยคันนี้ MR3 เช่นเดียวกันนะครับผมสภาพสีเดิม piping มีมาพร้อมครับ ต่อหัวยักษ์หัวสว่านได้หมด แล้วก็แท็กเหล็กใบดัน คันนี้ก็ 339,000 บาท ส่งฟรีทั่วไทยทุกคันเลยนะครับ คันนี้ MR2 ครับ รับส่วนลดทันทีครับ คันนี้ 40,000 นะครับผม ส่วนลด 40,000 จากราคาปกตินะครับ ขายอยู่ 339,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นภายในสิ้นปีนี้ รับราคาเบาๆไปเลยครับ ส่วนลด 40,000 จากราคาขายปกตินะครับ 339,000 ลด 40,000 ลูกค้าจ่ายเพียง 299,000 บาทนะครับผม ส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะครับผม จองก่อนได้นะครับคันนี้ก็ลาย piping มีมาพร้อมนะครับ control น้ำมันปั๊มนิ้วเช่นเดียวกันแสนกว่าบาทเราก็มีนะครับผม Sumitomo SH85 ขนาด 3 ตัน Offset Boom นะครับผมแท็กยางใบมีดบงกีคันนี้ คันนี้ก็จัดไปนะครับผมราคา 199,000 บาทส่งฟรีทั่วประเทศครับผม แล้วก็ Hitachi ZX 38 UX-5 นะครับผม คันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของแบรนด์ Hitachi boom arm ตักขึ้น6ล้อได้นะครับ boom arm แบบนี้เข้าใต้อาคารสบายๆนะครับผมการดูแลไม่ยุ่งยาก piping มีมาพร้อมใช้งานประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ชั่วโมงนะครับคันนี้ body ทรงกลมสวยคล่องตัวขนย้ายง่ายดูแลง่ายนะครับมองหาขนาด3ตันครึ่งนะครับผมตอบโจทย์ให้คุณลูกค้าได้เลยนะครับท่านใดชอบรถเดิมๆนะครับ คันนี้ จัดไปครับปกตินะครับขายอยู่ 339,000 บาทนะครับ ซื้อภายในเดือนธันวาคมนี้รับส่วนลดอีกเช่นเคยนะครับส่วนลด 40,000 ลูกค้าจ่ายเพียง 299,000 บาท ส่งให้ฟรีทันทีทั่วประเทศไทยครับผม capture หน้าจอสอบถามฝ่ายขายได้ครับ 061-696-0160 สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้ทุกวันนะครับที่พานทองชลบุรี ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่ จะได้ไม่พลาดรถขุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับราคาสุดคุ้มมากๆนะครับผม ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ